บ บางมวน ต้นแสบพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ที่บ่อกุ้ง บางน้ำเปรี้ยว ฝนตกลิ้นนะพี่น้อง เนี่ย บรรยากาศนกหนูปูปีก ไปเบิ่งตาทอดแห ลุงโลดกำลัง ปั่นเครื่อง ที่จะปล่อยกุ้ง ที่อนุบาลไว้บ้านนี้เพิ่นจะปล่อยกุ้งแล้วบ้าน จะปล่อยกุ้งปล่อยได้ลงบ่อใหญ่แล้วครับพี่น้อง ติดเครื่องใหญ่แล้วพี่น้อง ปล่อยกุ้งน้อยออกจากถังอนุบาลแล้ว ดูบรรยากาศริมคลอง ตาไปตึกแหแล้วพี่น้อง วันนี้ตาลุยเอง อันนี้ก็จะเป็นผัก ธรรมชาติ ต้น เยี่ยมชมธรรมชาติ คลองบางน้ำเปรี้ยว คลองอะไรนะตานี่คลองคลองยี่สิบเอ็ด ธรรมชาติพี่น้อง ผักพี่พวย เลาะท้ายธรรมชาติ ชายคลองคลองยี่สิบเอ็ด พี่น้องนะเบิง เบิงไปเพลินๆพี่น้อง ดูไปเพลินๆครับ ดูไปเพลินๆ บรรยากาศตอนเช้าๆ มาจอบปลาพี่น้อง มาจอบปลาขึ้น ตามันก็จะว่านแห ธรรมชาติพี่น้อง นกหนูปูปีกกระรอก ปลาขึ้น ตาเหวี่ยงไปแล้วพี่น้อง ตาเหวี่ยงไปแล้วครับบ่ทัน ขึ้นไปแล้วครับ
มาดิลงมาเลย
<laughs>
มานอนมาขึ้นดีให้
เยี่ยมชมพี่น้อง
เลื่อน
เจอปลาช็อกเกอร์
ขึ้นเรื่องน้ำแรงเยอะอีกเว้ย
<laughs> สเลยช็อกเกอร์นั่นแหละขึ้นนะตัวเดียว หรือเลยตา
แบบนี้มันต้องทดแล้วก็วิทย์เลย
อืม อ่ะเยี่ยมชมบรรยากาศ รอบๆอีกที่หนึ่งพี่น้อง ที่สวนที่บางน้ำเปรี้ยวของยี่สิบเอ็ดพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆครึ้มเมฆครึ้มฝน เนี่ยพี่น้อง ครึ้มเมฆครึ้มฝนแล้วนะฝนจะตกแล้ว พี่น้อง อยู่นี่มีผลไม้มีผักกินหลายอย่าง ผักเกษตร กฐินพี่น้องกฐิน กฐินตำลึง นี่ทั่วธรรมชาตินี่ เบิ่งพี่น้อง อย่างคัก เฮ้อ ต้นเดียวเด้อนี่ น้องเอ้ย ผักเกษตรอยู่กับตำบักหุ่ง เอาขอจบคลิป เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ครึ้มเมฆครึ้มฝนพี่น้องว่าซั่นแม่พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องก็สวัสดีครับ บ่หมานพี่น้องตาเพิ่นมาจอบบอนปลา ได้ปลาช็อกเกอร์ เลยบ่เอาซ้ำ